สวัสดีค่ะทุกๆคน เราบอกแล้วว่า เราจะไลฟ์แค่แบบเดียวแค่แบบเดียวอีกถึงสิบห้าพอเนาะถึงสิบห้าแล้วพอเถอะสิบห้าแล้วเราจะพอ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 
A few moments later.
ไหนบอกว่าจะไลฟ์แค่สิบห้านาทีทุกคนมันยี่สิบแล้วอ่ะนี่มันก็ขึ้นชั่วโมงแล้วอะปะ ทุกคนมันสี่สิบแล้วจากสิบห้าจากสิบห้าจากสิบห้าไปสี่สิบแล้วอืมเราจะไม่หยุดไลฟ์กันจริงๆใช่ไหมไหนคือห้านาทีอ่ะห้านาทีไม่ใช่ห้าสิบนาทีแต่ทุกคนห้านาทีไม่ใช่ห้าสิบนาทีแต่ทุกคนยาวอีกแล้วยาวอีกแล้วยาวอีกแล้ว How to หาเพื่อนใหม่ครับเราทำบ่อยมากเลยเจอเพื่อนครั้งแรกเราก็เดินไปแล้วเราก็บอกว่าเธอตรงนี้มีที่นั่งว่างไหมอ่ะใช้เสียงสองนะต้องใช้เสียงสองด้วย
อุ้ยเสียงสอง
ใช้เสียงหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่านิสัยเราเป็นไงนิสัยเราเป็นไงนิสัยเราเป็นไงใช้เสียงสองบอกว่าเฮ้ย เสียงหนึ่งจริงๆใช่ไหมก็เป็นอย่างเงี้ยเสียงหนึ่งจะเป็นแบบโอเค อย่างนี้เลย เฮ้ยเธอเรานั่งด้วยได้ไหมอ่ะเฮ้ยได้เหรอเอ้ยได้เหรอโอเคได้เลยงั้นเราขอนั่งตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าพูดสิ่งหนึ่งเดี๋ยวเขาไม่คบด้วยเขาไม่คบด้วยถูกต้อง ขอเสียงไปบอกรัก reddy หน่อยรักรักรักจบ ต้องเลยเต็งแกคือแบบว่าต้มจืดไข่เจียวน้ำผมนะนะนอนประมาณหนูแทบจะไม่ใช่ลูกคนนึงแล้วหนูแทบจะเป็นลูกน้องคนนึงแล้วหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเสียงที่เท่าไหร่ค่ะใช่หนูโมโหแล้ว ขอเสียงเวลาดุ member หน่อยเราใช้เสียงหนึ่งส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้มากกว่าเฮ้ยถ้าเป้เป็นงี้นะคือแบบว่า อยู่นิ่งๆกันนะอยู่นิ่งๆกันนะอยู่นิ่งๆกันนะ
หยุดอย่าขยับ
ทุกคนจะพูดแบบเหมือนกันเลยว่าถ้าเกิดแบบเป้มืดคือเมื่อไหร่เป้มืดคือเมื่อไหร่ คือบรรยากาศรอบข้างจะมืดครึ้มไปหมดเลย แต่ไปว่ามันไม่จริงนะมันไม่จริงนะ ดึกแล้วใครอาบน้ำหนู หนูอาบน้ำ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 อาบทุกวันเราอาบทุกวัน ถ้าใจสะอาดเราไม่ต้องอาบน้ำทุกวันก็ได้ทำไม่ได้เราทำไม่ได้เพราะว่าเราจิตใจสกปรกไงเราจิตใจสกปรกไง reddy ดูท่าแท้สักทีสินะ ทุกคนรักเล่นครับผมหยอกเล่นครับ
A few moments later.
อ่ะเราให้โอกาสอีกถึงห้าสิบพอจริงๆเพราะว่าเราจะไปอาบน้ำเราจะไปอาบน้ำเราจะไปอาบน้ำ
แต่เชื่อใจเชื่อใจผมว่าเขาไม่เออไม่โกหกหรอก
พูดเล่นเราจะไปเล่นเฮเดเล่นเราพูดจริงอยากอยาก
Serious?
แอบชอบเป้ทำไงดีครับบอกค่ะไม่ก็เก็บไปในใจเก็บไปในใจ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอไม่ไหว
อยากเล่น
โสดเว้ย ดีว่าโสดเว้ย โสดเว้ยโสดเมื่อกี้เว้ย โสดเว้ย ดีว่าโสดเว้ย โสดเว้ย โสดเมื่อกี้เลยเว้ย